พี่น้อง เบิ่งแม่ คือสิหนาวแฮงน่ะ
หนาวแฮง บ่มีส่งนุ่งน่ะ
โอ้ เฮ็ดจังได๋ ตัวนี้พอดีอยู่บ่
เบิ่ง
พอดีแล้วไอ้นั่นน่ะ
เอ้า ลองนุ่งเบิ่ง เบิ่ง
ตัวใดพอดี อันนี้บ่
อันนี้บ่พอดี
อันนี้ อันนี้ อันนี้พอดี
ทางใดทางหน้า เดี๋ยวน้องอ่องเอาให้น้องก่อน มันหนาวแฮงนะพี่น้อง
มันหนาวแฮง บางค่ำเนี่ย
แก้มก็แตกเบิด อากาศยามหนาวนี่อย่าว่าแต่เจ้าเถอะ เอื้อยออกมาเชียงขวางอะพี่น้อง
ก็แตกเบิด
โอ้ พอดีเลย
พอดีเลยเนาะ
ขอบใจหลายๆ
เขาเฮียนอยู่ ป.ใดนี่ ฮะ ป.4 แล้ววะ โอ้ ป.4 เด้อได๋พี่น้อง ขอถามแน่ได้บ่ อยู่กับไผ
ละ
พ่อแม่ แม่ ยังอยู่ครบเนาะ พ่อแม่เนาะ โอ้ ถือว่าแต่ละมื้อ
ตอบแอหางัวแอ
แต่ละมื้อไปเข้าโรงเรียนได้เงินมื้อละจักพัน มื้อละ 2,000 เขตนอกเขาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่า
แจกมื้อละ 2,000 ล่ะนี่
ได้เงินมื้อละ 2,000 อยู่ไกลบ่เฮือนเจ้า
นี่เฮือนน้อยหั่น
เดี๋ยวน้องจะเอาเงินให้น้องเพิ่นไปเข้าโรงเรียนพี่น้อง โอ้ย
นี่ตกแล้ว
เอ้า มื้อหนึ่งนี่เนาะ เป็นวัน
มื้อหนึ่ง 2,000
วันหยัง วันจันทร์ วันคาน เอาตัวนี้ซะ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ เอา อันนี้เอาไปซื้อมิกเด้อ ได้อยู่บ่ล่ะ
ตั้งใจเฮียนเด้อ
โอ้ ตั้งใจเฮียนเด้อ ให้เฮียนเก่งๆ ฟังความครูอาจารย์เนาะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เด้อ ฮู้จักพ่อคาโลบอกต่อบ่ ฝากขอบใจเพิ่นแน่ เพราะว่าเอื้อยได้สิ่งที่มาซ่อยเหลือ เพิ่นก็ซ่อยเอื้อยคือกันละ เอื้อยอยากให้น้องขอบใจพ่อคาโลบอกต่อทางเวียงจันทน์แน่
ใจพ่อคาโล
ขอให้พ่อคาโลมีความสุขเด้อ ว่าไหม
ขอให้พ่อคาโลมีความสุขเด้อ
รวยแล้วก็รวยอีก
รวยแล้วก็รวยอีก
ขอบใจหลายๆ เด้อ เสื้องามๆ นุ่ง